ซึ่งเป็น ยูทูบเบอร์นะครับ นำภาษาอังกฤษมาสอน ให้กับนักเรียนและก็ท่านผู้ชมที่สนใจฟรีนะครับ
สี่นะครับวิชาภาษาอังกฤษสำหรับเรียนชั้นม .สี่ ทั่วประเทศ หัวข้อนี้นะครับเมื่อกี้คุณครูลืมบอกไปว่าเป็นหัวข้อ curricular cut นะครับนะก็คือตัดเอาบทความต่างๆมาเรียนเป็นหลักสูตร นั่นก็คือหัวข้อนี้ชื่อว่าหัวข้อ geography นะครับภูมิศาสตร์ ภูมิศาสตร์ในที่นี้จะเรียนถึง สภาพชั้นบรรยากาศของโลกนี้นะครับนะ the world climate ชั้นบรรยากาศของโลกนี้นะครับแบ่งได้เป็นแปดชนิดนะครับนะนั่นก็คือหนึ่ง equatorial equatorial นะครับ equatorial ก็คือชั้นบรรยากาศของประเทศที่อยู่แถบใกล้เส้นศูนย์สูตรนะครับ equatorial at or near the equator equator นะครับ นั่นก็คือเป็นประเทศที่อยู่ใกล้กับเส้นศูนย์สูตรนั่นเอง นะครับ equator There is no change in season นะครับก็คือฤดูกาลไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่ It is tropical or typical typically hot and wet all year round คือสรุปรวมๆตลอดทั้งปีนะครับก็จะมีอากาศร้อนและก็เย็นนะครับ หรือว่าหนาวเป็นเพียงแค่ปกติธรรมดานะครับ typically This zone has high temperatures and regular rainfall in all months แต่โดยทั่วๆไปแล้วนะครับอุณหภูมิจะอุณหภูมิอุณหภูมิค่อนข้างสูง แล้วก็จะมีฝนตกเกือบตลอดทุกเดือนนะครับนะ ในประเทศที่อยู่แถบใกล้เส้นศูนย์สูตรแล้วก็จะระบายเป็นสีเขียวเข้มนะครับดังนั้นนักเรียนก็จะดูในแผนที่โลก สีเขียวเข้มอย่างนี้นะครับนะถือว่าอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรนะครับ แล้วก็อากาศตามที่ได้อธิบายไป ต่อไปประเภทประเภทของชั้นบรรยากาศประเภทที่สองนะครับสีเขียวอ่อนลงมาเรียกว่า tropical นะครับ tropical แปลว่าเขตร้อนนะครับ There are normally two seasons นะครับประเทศที่อยู่ในแถบนี้นะครับก็จะมีสองฤดู นั่นก็คือฤดูฝนและก็ฤดูแล้งนะครับนะเขาใช้คำว่า wet and dry ซึ่งแปลว่าเปียกและแห้งแต่เวลาแปลฤดูก็ต้องแปลว่าฤดูฝนและฤดูแล้ง There are high temperatures นะครับอุณหภูมิค่อนข้างสูง and abundant rainfall abundant rainfall แปลว่าฝนตกค่อนข้างที่จะ ทิ้งช่วงนะครับนะฝนตกทิ้งช่วงหน่อยไม่ได้ตกตลอด During the wet season ในระหว่างฤดูฝนนะครับนะ wet season ก็คือฤดูฝนไปเลย ประเภทที่สามนะครับนั่นก็คือประเภทที่แถบอยู่ในแถบทะเลทรายนะครับ ก็ใช้คำว่า desert Temperature are very high during the day ในระหว่างช่วงกลางวันนั้นนะครับอุณหภูมิจะค่อนข้างสูงเป็นอย่างมาก เพราะเป็นที่ทราบกันดีนะครับแถบทะเลทรายนี่ก็ร้อนแน่นอน But แต่ว่า at night can drop about uh, to about zero Celsius แต่เป็นเรื่องแปลกนะครับนะในตอนกลางคืนนั้นอุณหภูมิจะลดลงต่ำถึงศูนย์องศาเซลเซียสเลยนะครับนะถึงแม้จะเป็นแถบทะเลทรายก็ตาม There are warm and dry winds and very little rainfall throughout the year. อากาศนะครับนะก็จะดูอบอุ่นนะครับและค่อนข้างแห้งนิดหนึ่งนะครับเป็นลมนะลมโทษทีไม่ใช่อากาศลมนั้นจะเป็นลมร้อนนะครับและก็แรงๆนะครับนะ warm and dry winds ลมร้อนแล้วก็ลมแรงๆแห้งๆลมแห้งๆนะครับนะ and very little rainfall throughout the year และก็จะมีฝนตกนิดๆหน่อยๆนะครับตลอดทั้งปีเหมือนกันนะครับนะอยู่ในเขตทะเลทรายนี่ไม่ใช่ฝนจะไม่ตกเลยนะครับ ประเทศที่อยู่ในแขในแถบเขตเขต ทะเลทรายนะครับก็จะมีภาพเป็นสีน้ำตาลเข้ม ต่อไปลำดับที่สี่นะครับ เป็นสีน้ำตาลอ่อนนะครับนั่นก็คือ semi desert นะครับกึ่งทะเลทราย ประเทศในโลกนี้ที่อยู่ในแถบนี้นะครับก็จะ it has warm บรรยากาศจะค่อนข้าง สภาพชั้นบรรยากาศค่อนข้างอบอุ่นนะครับ has a dry summer ในฤดูร้อนก็ค่อนข้างแห้งๆนะครับ and mild to warm winter ส่วนในฤดู ฤดูหนาวนั้นนะครับค่อนข้างที่จะอบอุ่นนะครับเป็นกลางๆนะครับ mild นะครับหนาวไม่ร้อนไม่หนาว It has about twice the amount of rainfall as desert region แล้วก็เขาบอกว่านะครับนะสภาพฝนตก ก็จะมีประมาณสองเท่านะครับของเขตบริเวณที่เป็น desert อันนี้เป็น semi semi desert นะครับ desert ฝนตกถ้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ semi desert ก็จะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ก็คือสองเท่านั่นเองนะครับ twice ต่อไปเขต ชั้นบรรยากาศนะครับประเทศที่อยู่ในแถบเมดิเตอร์เรเนียนนะครับห้า หก เจ็ด แปด ประเทศที่อยู่แถบชั้นบรรยากาศที่ ห้า นะครับเขาเรียกว่า Mediterranean นะครับ It has hot นังค่อนข้างร้อนนะครับ dry summer ในฤดูแล้งก็จะร้อนๆ แต่ฤดูหนาวก็จะ cool นะครับ cool ในที่นี้ก็คือไม่หนาวมากเกินไปนะครับนะ Wet winter ในฤดูฝนก็ there is almost no rain during the summer มีฤดูฝนด้วยนะครับ ฤดูฝนจะหนาวตัวนี้นะครับ and cool wet winter แล้วก็ในฤดูร้อนนะครับ ก็จะมีฝนตกบ้างนิดหน่อย uh, no rain โทษทีครับ ไม่มีฝนตกเลยนะครับนะในช่วงฤดูร้อน So ดังนั้น most rainfall is during the colder winter months ดังนั้นฝนถึงจะตกก็ต่อเมื่อตกอยู่ในช่วงฤดูหนาวเท่านั้นนะครับนะ winter months ก็จะเป็นแถบสีเขียวอ่อนๆนะครับ อ่อนมากเลย ต่อไปแถบที่เป็นอุณหภูมิ temperate นะครับ temperate นะครับก็คือเขตแถบที่อยู่ใกล้กับแถบขั้วโลกนะครับนะ temperate เนี่ยประเทศที่อยู่ใกล้กับแถบขั้วโลกขั้วโลก They are mostly mild summer and cool weather ซึ่งค่อนข้างจะเริ่มหนาวแล้วนะครับนะในฤดูร้อนนั้นนะครับ จะไม่ร้อนนะครับนะจะแค่กึ่งร้อนกึ่งหนาวนะครับ mild แต่ในฤดูหนาวนะครับค่อนข้างที่จะหนาวมากๆนะครับ cool winter It rains all year round แต่ว่าก็ยังมีฝนตกตลอดทั้งปีนะครับ It can often be cloudy and foggy และส่วนมากก็จะมีเมฆหนาทึบ แล้วก็มีเมฆหมอกนะครับนะในประเทศที่อยู่แถบ temperate นี้ ต่อไปลำดับที่ เจ็ด นะครับ คือประเทศที่อยู่ในแถบขั้วโลกเลยนะครับนะ polar จะ short cool summer and very long cool winter นั่นก็คือนะครับต้องแยกอย่างนี้นะครับนะคือในฤดูฤดูร้อนนะครับนะจะสั้นมากๆ เพราะมันอยู่ขั้วโลกแล้วนะครับ ส่วนในทางตรงกันข้ามนะครับ ฤดูหนาวนะครับ cold winter นั้นจะ very long นะครับ หลายเดือนมากๆนะครับ ฤดูหนาว There is little rainfall แต่ก็ยังมีฝนตกบ้างนิดหน่อย but most of it occur occurs during the summer. แต่นะครับนะส่วนมากแล้วฝนจะตกในฤดูร้อนนะครับนะ It occurs during the summer ในขั้วโลกนะครับนะฝนจะตกในช่วงฤดูร้อน Snow is common during autumn and winter ดังนั้นในช่วงฤดูหิมะหรือในฤดูใบไม้ผลินะครับ ก็จะมีหิมะนะครับนะแทนที่จะมีฝนก็จะมีหิมะเป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับ common แล้วก็แถบสุดท้ายนะครับที่ จัดลำดับหรือว่า จัดหมวดหมู่นะครับประเทศต่างๆในโลกนี้นะครับก็คืออยู่ในแถบของ Tundra Tundra แปลว่าแถบที่หนาวเหน็บเหนือหัวขั้วโลกไปอีกนะครับจนไม่มีต้นไม้อาศัยอยู่เลยนะครับนะ ต้นไม้ไม่สามารถที่จะงอกงามได้เลย นั่นก็คือ temperature does not often rise above zero Celsius does not often rise นั่นก็คืออุณหภูมินะครับไม่เคยเกินศูนย์องศาเซลเซียสเลยนั่นก็คือติดลบตลอดนะครับนะทั้งปีทั้งชาติ ไม่เคยสูงเป็นหนึ่งองศาสององศาก็ไม่มีนะครับศูนย์องศาลงมาเท่านั้น Freezing even in the summer แม้กระทั่งในฤดูร้อนนะครับก็ยังเป็นฤดูที่ อากาศ เป็นน้ำแข็งอยู่นะครับแต่ก็เรียกว่าฤดูร้อนนะครับนะ Long bitterly cold winter และฤดูหนาวไม่ต้องพูดถึงนะครับตลอดทั้งปีเลยนะครับก็คือสิบสองเดือนเลย และเป็นหนาวที่ bitterly cold นะครับหนาวที่แสนจะขมขื่น ถ้าแปลเป็นภาษาไทยนะครับคือหนาวเหน็บจริงๆ Below the surface of the ground remains frozen all year round แม้กระนั้นนะครับหนาใต้พื้นดินก็ยังเป็นน้ำแข็งอยู่ตลอดทั้งปีทั้งชาตินะครับนะ The surface of the ground remains frozen นะครับอ่าพื้นผิวนะครับนะพื้นผิวของพื้นดินนะครับไม่ใช่ใต้พื้นไม่ใช่ใต้ดินพื้นผิวของพื้นดินนะครับเป็นน้ำแข็งอยู่ตลอดนะครับ frozen all year round ตลอดทั้งปี โอเคจบนะครับนะหมวดหมู่ของประเทศต่างๆเรียงตามลำดับชั้นบรรยากาศ ดังนั้นมาตอบคำถามกันข้อที่หนึ่งเขาบอกว่า look at the map ให้นักเรียนดูที่แผนที่ and the text แล้วก็บทความเนื้อเรื่อง ที่อ่านแปลไปเมื่อกี้ how are they related เนื้อความเหล่านั้นนะครับแล้วก็ประเทศเหล่านั้นมีความเกี่ยวเนื่องกันอย่างไร How many climate zones are there แล้วแบ่ง ประเทศตามชั้นบรรยากาศได้กี่ได้เป็นกี่แบบ คำตอบสั้นๆก็คือ the map show the different climate zones around the world which each climate responded uh, represented by a different color and the text explains the characteristic of each climate. There are eight climate zones. แปลว่านะครับแผนที่นั้นแสดงให้เห็นถึงชั้นบรรยากาศต่างๆกันนะครับทั่วโลก ซึ่งระบายสีนะครับนำเสนอระบายสี แถบที่แตกต่างกันออกไป และข้อความนะครับในการเรียบเรียง คุณสมบัตินะครับหรือว่าชั้นลักษณะของบรรยากาศนั้นก็มีทั้งหมดแปดระดับด้วยกันแปดโซนด้วยกัน ไปดูข้อที่สองครับเขาบอกว่าให้ read and answer the text and mark the statement as true or false, then explain the words in bold ซึ่งแปลว่านักเรียนอ่านแล้วก็ฟังบทความนะครับ แล้วก็ให้ทำเครื่องหมายว่าถูก ถ้าเกิดข้อความนั้นถูกต้องและทำเครื่องหมาย F ถ้าเกิดข้อความนั้นผิด ให้ทำเครื่องหมาย T นะครับนะถ้าเกิดข้อความนั้นถูก นั่นก็คือ it rains all year round at the equator ในประเทศแถบเขตร้อนเอ่อแถบเส้นใกล้เส้นศูนย์สูตรนั้นนะครับ จะมีฝนตกตลอดทั้งปี ซึ่งข้อความนี้ก็ถูกต้องนะครับ ใส่ตัว T ลงไปได้เลย ข้อที่สอง It's always hot in the desert ในทะเลทรายนั้นนะครับนั้นนะครับนะมีชั้นบรรยากาศที่ร้อนอย่างเดียวเท่านั้นผิดนะครับนะเพราะกลางคืนอากาศสามารถหนาวได้ถึงศูนย์องศานะครับนะข้อที่สาม Winter in polar area are shorter than summers ฤดูหนาวนะครับในแถบขั้วโลกจะสั้นกว่าฤดูร้อน อันนี้ผิดแน่นอนนะครับ ฤดูหนาวมีตลอด ฤดูร้อนมีนะครับ แต่ว่าอุณหภูมิก็ไม่เกินศูนย์องศานะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นฤดูร้อนนะครับนะแบ่งตามฤดูได้เหมือนกัน ข้อที่สี่ครับ It is exactly cold in the tundra regions ในเขตภูมิภาคที่เรียกว่าทุนดรานะครับ ที่ไม่มีพืชอาศัยอยู่ได้เลยนะครับนะไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้เลยนั้นเป็น extreme cold เป็นอะไรที่หนาวเหน็บอย่างสุดขั้วนะครับ ก็ถูกต้องนะครับนะที่อ๋อนี่คำศัพท์มาอยู่ตรงนี้นะครับนะมาอยู่ในหน้านี้ขอไปด้วยนะครับนะเมื่อกี้ที่บอกว่าคำศัพท์ที่เป็นตัวทึบนั้นอยู่ไหนมาอยู่นี่นะครับ มาอยู่ในหน้า แปดสิบหก นะครับ Equator นะครับก็คือ an imaginary line around the middle of the earth ก็คือเป็นเส้นศูนย์สูตรหรือเส้นที่อยู่ใจกลางนะครับของลูกโลกนั่นเองนะครับขอเรียกว่าเส้นศูนย์สูตรหรือเส้นผ่าศูนย์กลาง Temperature นะครับซึ่งแปลว่าอุณหภูมิก็หมายถึง how hot or cold something is บางสิ่งบางอย่างนะครับ ร้อนแค่ไหน หรือหนาวแค่ไหนเขาเรียกว่า temperature นะครับ หรืออุณหภูมิ Rainfall นะครับ ก็คือ the amount of rain that fall จำนวนของฝนที่ตกนั่นเอง Drop นะครับ to go down quickly ก็คือหยดนะครับ หยด go down นะครับ ลงมาอย่างรวดเร็ว Mild เนี่ยแปลว่า not too hot or cold อากาศพอดีพอดีนะครับนะไม่ร้อนเกินไปและไม่หนาวเกินไป เรียกว่า mild หรืออ่อนนุ่มนะครับ ประมาณนั้นนุ่มนวล Cool นะครับแปลว่า a little cold but not too cold นะครับ หนาวนิดหน่อยนะครับ แต่ไม่ได้หนาวมากเขาเรียกว่า cool cool นะครับ ส่วน cloudy นะครับ when there are a lot of clouds in the sky ในท้องฟ้ามีขี้เมฆเยอะนะครับ ก็เรียกว่า cloudy ส่วน foggy ก็เหมือนกันนะครับ when there is fog หรือว่า a thick mist in the air นะครับ ในอากาศนั้นมีหมอกเยอะหมอกหนานะครับ ก็จะเรียกว่า foggy common นะครับก็คือธรรมดาปกตินะครับ normal unusual นะครับ happens often ซึ่งเกิดขึ้นบ่อยมาก Rise นะครับก็คือ to go up นะครับขึ้นเจริญเติบโตขึ้นหรือโตขึ้น Freezing นะครับ when there is frost and ice very cold เมื่ออากาศนะครับกลายเป็นน้ำแข็งนะครับ หรือหนาวมากๆ เรียกว่า freeze Bitterly cold นะครับ หนาวแบบหนาวเหน็บเจ็บใจ หนาวเหน็บแบบหนาวหน้าขมขื่นอย่างยิ่งนะครับ ก็คือ extreme extremely cold เลยนะครับ หนาวสุดขั้วนั่นเอง Ground เนี่ยก็คือพื้นดินนะครับ หรือว่า soil หรือว่า land นั่นเอง Remain นะครับแปลว่า to stay แปลว่ายังคงอยู่นะครับ remain แล้วก็ศัพท์สุดท้ายคือ frozen นะครับ คือ hard from the cold คือหนาวอย่างหนักนะครับ หนาวอย่างมากเลยนะครับ หนาวเหน็บเป็น freeze เป็นแช่แข็งเลย ก็คือ frozen นั่นเอง ต่อไปมาดูข้อที่สามก็บอกว่า in pairs ให้นักเรียนจับคู่กันนะครับ Talk about the climate ให้พูดคุยเกี่ยวกับชั้นบรรยากาศ in various countries ในประเทศหลาย ๆ ประเทศนะครับ ประเทศต่างๆ แล้วก็ให้ mark on the map แล้วก็ให้ไปทำเครื่องหมายบนแผนที่นะครับว่าพูดถึงประเทศไหน แล้วก็แถบสีอะไร แล้วก็อธิบายชั้นบรรยากาศตามที่เขาได้บอกว่าแถบสีนั้นๆ มีบรรยากาศอย่างไร A เลยพูดว่า What is the climate like in Spain? ในประเทศสเปนนั้นสภาพอากาศเป็นเช่นไร นักเรียนดูคำว่า like และใช้คู่กับ verb to be นะครับ like เกิดใช้คู่กับ verb to be เมื่อไหร่นะครับ แปลว่าคล้าย แปลว่าเหมือนนะครับนะที่นี่คือ verb to be ถ้าไม่มี verb to be นะครับ ใช้ verb to do มาช่วย like ก็จะแปลว่าชอบนะครับ B ก็เลยตอบว่า Spain has a Mediterranean climate ประเทศสเปนนะครับจะอยู่ในแถบของกลุ่มชั้นบรรยากาศที่เรียกว่า Mediterranean นะครับ So ดังนั้น it is hot and dry in summer ดังนั้นในฤดูร้อนก็จะร้อนนะครับ และก็แห้งแล้ง A ก็เลยบอกว่า yes and it rains in winter ใช่เลยนะครับ แต่ว่าในฤดูฝนก็จะมีฝนตกนะครับนะหรือในฤดูหนาวก็จะมีฝนตกนะครับนะ ต่อไปนะครับเรามาดูบทสนทนานะครับ A บอกว่า what is the climate like in Canada แล้วระบบระดับชั้นบรรยากาศในประเทศแคนาดาล่ะเป็นอย่างไร นักเรียน B บอกว่า most of Canada has a polar climate ส่วนมากของประเทศแคนาดานะครับ จะเป็นชั้นบรรยากาศแบบขั้วโลกนะครับ ซึ่งมีฤดูหนาวตลอดทั้งปี So it had short cool summer มีฤดูหนาฤดูร้อนนะครับ ก็จะเป็นฤดูร้อนที่สั้นๆมากๆ and long cold winter ส่วนฤดูหนาวนะครับ ก็จะมีอย่างยาวนาน A ก็เลยว่า yes ฉันก็เห็นด้วย and it snows in autumn and winter และในฤดูใบไม้ ร่วงนะครับ และก็ฤดูหนาวนั้นก็จะมีหิมะตก A ก็เลยพูดต่อ What's the climate like in Brazil และในประเทศบราซิลล่ะ สภาพอากาศเป็นเช่นไร นักเรียน B ก็เลยบอกว่า Brazil has a tropical climate ประเทศบราซิลนะครับจะอยู่ในแถบชั้นบรรยากาศแบบเขตร้อนนะครับนะ tropical so ดังนั้น there are high temperature and abundant rainfall during the wet season ดังนั้นอุณหภูมิก็ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ และก็ในระหว่างฤดูฝนนั้นฝนก็จะตกทิ้งช่วงนะครับนะ abundant rainfall แปลว่าฝนตกทิ้งช่วง A ก็เลยบอกว่า yes ฉันก็เห็นด้วยนะครับ and it also has a dry season แล้วก็จะมีฤดูที่ค่อนข้างจะแห้งแล้งนะครับนะ dry season กับ hot season ก็คล้ายๆกันนั่นเอง หรือ summer นะครับ ไปต่อในหัวข้อที่สี่ต่อครับ หัวข้อที่สี่ก็บอกว่าทำเป็นโครงงานนะครับให้นักเรียนเขียนนะครับว่า what is the climate like in your country ว่าในประเทศของนักเรียนเองนั้นมีสภาพชั้นบรรยากาศเป็นเช่นไร Collect information from an atlas ให้ไป รวบรวมหาข้อมูลจากแผนที่นะครับ จากหนังสือ Encyclopedia นะครับ จากอินเทอร์เน็ตเป็นต้น Then แล้ว write a short text about it แล้วก็ให้เขียนข้อความสั้นๆนะครับ เกี่ยวกับชั้นบรรยากาศในประเทศของนักเรียน คุณครูก็ไปนำมาให้ประมาณนี้นะครับสั้นๆ ว่า Thailand is located between vast area of land and water, so it is impacted by both the summer and the winter monsoons.
แปลว่านะครับประเทศไทยนั้นจะตั้งอยู่ในระหว่างพื้นที่อันกว้างใหญ่ไพศาลนะครับ ระหว่างพื้นดินและก็น้ำนะครับ ดังนั้น it is impacted by both ดังนั้นก็จะมีผลกระทบนะครับทั้งในฤดูร้อนนะครับ และก็ฤดูฝน ผลกระทบจากลมมรสุมนะครับนะ มอนซุนนะครับมอนซุนแปลว่ามรสุมนะครับมรสุมฤดูฝนและฤดูร้อน As a result ด้วยเหตุผลนี้นี่เอง Thailand weather consists of six months of rainfalls during the wet season, three months of the dry and cooling breeze during the winter. ดังนั้นใน สิบสอง เดือนนะครับ ประเทศไทยก็จะแบ่งเป็นฤดูฝนเสียสักเป็นฤดูฝนเสียประมาณ หก เดือนนะครับนะ six months แล้วก็เป็นฤดูแล้งหรือ summer เสียประมาณ สาม เดือนนะครับ แล้วก็อีก สาม เดือนนั้นถือว่าเป็นฤดูหนาวนะครับ And three months of heat during the summer นะครับ ฤดูร้อนก็จะมีประมาณ สาม เดือนเช่นกัน The average temperature of Thailand range from eighteen to thirty-eight Celsius อุณหภูมิในประเทศไทยนะครับ ก็เฉลี่ยประมาณตั้งแต่ สิบแปด องศาจนถึง สามสิบแปด องศาเซลเซียสนะครับ ประมาณนี้ นี่คือข้อมูลนะครับ ที่เกี่ยวกับสภาพชั้นบรรยากาศของประเทศไทย และแล้วก็จบหน้า แปดสิบ
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ